ความเป็นห่วงต่อลูกศิษย์ตัวอาจารย์เอง อาจารย์กลัวมันจะตกนรก ต้องห้ามต้องปรามมันสิ ก็เรามันพวกสันดานเสียวันวันหนึ่งต้องจะจับผิดชาวบ้านไม่มีความเมตตาสงสารต่อใครนี่ ก็พูดจาดีได้ปั้นน้ำเป็นตัวเป็นวันหนึ่งมันจะมีหาอะไรล่ะก็อาจารย์ไม่ได้มีสันดานแบบเรานี่ อาจารย์มีความเป็นห่วงเป็นใยต่อลูกศิษย์เสมอจึงต้องดุด่าว่ากล่าวตามเหตุตามปัจจัย อะไรควรทำไม่ควรทำต้องด่าสิ มันจะได้ไม่กล้าทำมันจะได้เลิกทำ ก็ตอบดีๆก็เนี่ยดีทำไมจะไม่ดียังไงอ่ะก็เนี่ยดี มีตรงไหนที่ไม่ดีอ่ะมีด่าคำหยาบตรงไหนยังไม่ได้พูดคำหยาบสักคำเลยเอาไหนมาไม่ดีก็เนี่ยเรียกว่าดี เคยตายแล้วเหรอถึงรู้ต้องเกิดเนี่ยสันดานมึงอย่างนี้ไง เนี่ยปัญหาของมึงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงเคยตายเหรอ ถ้าพวกคนในกลุ่มเขารอแบบมึงอะนะตายฟรีไปชาติหนึ่งเพราะมัวแต่ประมาทอยู่ โง่แล้วอวดฉลาด ทำไมอะมึงเคยติดคุกไหม ไม่เคยอ่ะไม่เคยมึงรู้ได้ไงว่าคุกเป็นยังไง หรือมึงต้องไปทำลายชีวิตคนให้ตายก่อนมึงต้องไปขโมยชาวบ้านก่อนต้องไปลักทรัพย์ก่อนเพราะอยากรู้ว่าคุกเป็นยังไง มึงต้องไปติดจริงๆก่อนใช่ไหม ถึงจะเชื่อว่าคุกมีจริงถึงจะเชื่อว่าคุกมันลำบากจริง ใช่หรือเปล่า มันต้องรออย่างนั้นเหรอต้องรอตายก่อนเหรอถึงได้รู้ว่านรกสวรรค์มีจริง ทำไมต้องรอ ในเมื่อเราพิจารณาตามหลักเหตุหลักผลตามเงื่อนต้นเงื่อนปลายแล้วมันสมควรแก่การพิจารณาได้ว่ามันน่าจะเป็น เราสามารถประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมตามเหตุตามปัจจัยเราสามารถละเว้นจากการทำชั่วประพฤติความดี มันเสียหายตรงไหนตอบสิ ทำไมต้องมาถามว่าเคยตายเหรอในเมื่อเราสามารถละอายชั่วกลัวบาปได้เลยไม่ต้องรอตาย การละอายชั่วกลัวบาปมันต้องรอตายก่อนเหรอถึงจะละอายได้ถึงจะละอายความชั่วกลัวบาปได้ต้องตายก่อนเหรอถ้าตายก่อนแล้วมันจะละอายทันเหรอ ใช่หรือเปล่า แค่นี้ยังไม่เข้าใจอยากจะไปตกนรกที่ไหนก็ไปเองคนเดียวอย่ามาพาชาวบ้านไปด้วย อยากจะไปเกิดเป็นวัวเป็นควายที่ไหนก็ไปเองคนเดียวอย่ามาพาคนอื่นไปด้วย อยากจะไปเกิดกินหญ้าเคี้ยวเอื้องที่ไหนก็ไปเองอย่ามาพาคนอื่นไปเคี้ยวเอื้องด้วย อยากไปจะไปทำเลวทำชั่วที่ไหนไปคนเดียวอย่าพาคนอื่นไปด้วย มันจะได้ไม่มีวิบากเพิ่มรับผลจากการกระทำของตัวเองไปคนเดียว ไม่ใช่ไปเที่ยวเชื้อเชิญชาวบ้านเขาไปตามตัวเอง สอนชาวบ้านไม่เป็นก็นั่งเฉยๆ ไม่ใช่ไปขวางชาวบ้านเขา ไม่มีสติสัมปชัญญะไม่มีปัญญาญาณอย่างรู้ในการเที่ยวบอกสอนชาวบ้านไม่มีธรรมะวินัยของพระพุทธเจ้าไม่มีฮิริโอตัปปะไม่มีความละอายชั่วกลัวบาป ไม่มีความเมตตาสงสารต่อคนทั้งหลายก็นั่งเงียบๆ ไม่ใช่ไปขวางชาวบ้านเขา คนทำดีคนสอนให้คนทำดีคนสอนให้คนละอายชั่วกลัวบาปละเว้นจากการทำชั่ว สอนให้คนประพฤติซึ่งความดีกลับไปนั่งขวางเขา สันดานแบบนี้มันใช่ได้เหรอ กลับไปนั่งพิจารณาตัวเองดูซิว่าการกระทำที่ตัวเองทำอยู่มันถูกหรือมันผิด ศีลแปดก็พ้นจากการเกิดเป็นมนุษย์ใช่ไหมครับ ใช่จะศีลห้าศีลแปดพ้นได้หมดมันแล้วแต่การปฏิบัติแล้วแต่การทำความเพียรของเราไง เป็นโสดาบันสามารถพลาดผิดศีลได้ ไหมทั้งที่ระวังแล้วแต่มันผิด ไม่เป็นไร ผิดก็สำรวมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่ผิดเดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะเลิกผิดเอง ตายจากมนุษย์แล้วเกิดเป็นอย่างอื่นเลยใช่ไหม ตายแล้วจุติจุตินะแปลว่าตาย ใช้คำว่าจุติผิด ทำไมไตรปิฎก ต้องเอาพระวินัยขึ้นก่อนครับ มันเอาอันไหนขึ้นก่อนก็ได้ มันคือธรรมทั้งหมดนั่นแหละ